หลังจากเนี้ยโลกมันจะคาดการณ์ยาก แล้วสิ่งที่เขาเจอมันจะเปลี่ยนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ในโลกที่มันเลี้ยวไปเลี้ยวมา
อืม
เขาจะต้องอยู่กับความผิดหวังมากกว่าคนรุ่นก่อนนะครับ แต่ในความผิดหวังมันก็คือการเปลี่ยน
อืม
แล้วการเปลี่ยนทุกครั้งเป็นโอกาส ความสามารถในการทำใจยอมรับว่าโลกที่เขาอยู่มันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะไม่ใช่โลกที่เป็น safe zone แล้วเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอย่างแรกครับ
อืม
ถ้าเขายอมรับข้อเท็จจริงนี้ได้เนี่ย มันจะนำไปสู่ขั้นที่ สอง คือ ภายในโลกที่เขายอมรับเป็นแบบเนี้ย การจะอยู่ให้รอดเนี่ย มันไม่ใช่การอยู่ใน comfort zone อย่างเดียว แต่มันต้องขยายให้ไม่ว่าไปที่ไหนที่นั่นคือ comfort zone ของเขา ซึ่งการจะทำแบบนี้ได้เนี่ยมันคือความสามารถในการที่จะปรับตัวให้เข้ากับทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จำเป็นคือยังไงเสียทักษะทางวิชาการที่มันสอดคล้องกับความถนัดและความชอบของเขาเนี่ย มันจะเป็นแกนกลางในการขยายโอกาสของเขาได้ มี soft skill เป็นฐานแล้ว แล้วก็มี hard skill เรื่องที่เขาถนัดแล้วก็เก่งเนี่ยปักอยู่บนเสา แล้วจากเสาเนี่ยมันสามารถจะให้เขาเดินไปทางนู้นทางนี้ก็ได้
อืม
อย่างเช่น สมมุติว่าเขาเก่งเรื่องการใช้เสียง อะ ช่วงนี้เป็นนักร้อง สักพักหนึ่งไม่มีงานปุ๊บเป็นนักพากย์
ค่ะ
สักพักหนึ่งไปเป็นดีเจ สักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะกลายเป็น
อืม
Game Caster สักพักหนึ่งเขาอาจจะกลายเป็นคนรับจ้างอ่าน
ค่ะ
E-book อย่างเงี้ยครับ คือทักษะเดิมที่เขามีอะนะครับ
อืม
มันต้องแข็ง เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนรู้ในสมัยใหม่มันยืดหยุ่นขึ้นก็จริง มันในเรื่อง play and learn ก็จริง แต่ว่าความเข้มข้นทางวิชาการมันไม่ได้น้อยลง ความจริงมันหนักกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ เพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่โลกต้องการหลังจากนี้ครับ
อืม
จะเป็นคนที่ต้องทำในสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้ ตอนเนี้ยเราพูดถึงความคิดสร้างสรรค์อย่างเดียวไม่พอ เขาไม่ใช้คำว่า creativity ครับ
อืม
เขาใช้ว่า intense creativity คือความคิดสร้างสรรค์อย่างยิ่งยวดและเข้มข้น
อื
เพราะว่า creativity ง่ายๆ
ม
ตอนเนี้ยเราเราสั่ง เอ ไอ ให้สร้างรูปแทนเราได้แล้ว ใครๆก็ทำได้หมด
ใช่
ใช่ใช่
บอกอะอยากจะช่วยสร้างภาพนางเงือกให้หน่อยแต่ละคนทำก็จะออกมา แต่ intense creativity นี่คือการอธิบายโดยการเขียน prompt ที่บรรยายจินตนาการของเราในเชิงลึกแบบที่คนอื่นไปไม่ถึงขึ้นมาลักษณะเนี้ยครับนะครับ
อืม
เอ ไอ รุ่นต่อไปจะเป็น adaptive แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสามารถจำลองความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์แบบที่เป็นความคิดสร้างสรรค์พื้นฐานได้ มันจะแต่งเพลงได้ มันสร้างรูปได้ มันมีอารมณ์ต่างๆได้ นั่นหมายความว่าเราอะจะต้องทำสองอย่าง อย่างแรกคือใช้ เอ ไอ เหล่านี้เป็นทาสเพื่อจะขยายพลังของเรา
อือฮึ
หรือสองคือเราต้องไปในสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้ มันเป็นสองกลยุทธ์ที่เด็กเราจะต้องถูกสร้างขึ้นมา เอ ไอ มันเหมือนกับเป็นแว่นขยายที่ทำให้เราเห็นภาพชัด และเป็นเลนส์ที่จะทำให้เราโฟกัสพลังไปแก้ปัญหาบางจุดได้ แต่ว่าเด็กเราต้องใช้ให้เป็นนะครับ แต่สุดท้ายการเรียนรู้ว่าการเรียนรู้ผ่านมนุษย์กับมนุษย์อะมันจะไม่ได้แค่มิติของวิชาการครับ มันจะได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนรู้ไม่ได้หมายความครูสำคัญน้อยลง ครูสำคัญมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ แต่เราต้องการครูพันธุ์ใหม่ที่ใช้
อืม
เอ ไอ เป็นทาสเพื่อดูแลเด็กได้ลึกซึ้งกว่าเดิมอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลกว่าเดิมครับ